สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของคุณค่ะ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศี หรือผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่กรกฎนะคะ เรามาดูกันว่าภาพรวมความรักของชาวกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกค่ะ Releasing Moving on Walking away การปลดปล่อย การปล่อยวาง การ move on perspective ทัศนคติที่ดีนะคะ การรู้สึกว่าอยู่คนเดียวนั้นดีกว่า มีความสุขมากกว่า ความลึกซึ้ง การตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตนเอง และ past life ชีวิตที่ผ่านมา บทเรียนแห่งกรรม karmic lesson อาการ deja vu นะคะ และ influence third party ผู้ที่มีอิทธิพลต่อใจ มีอำนาจต่อใจ แล้วก็ในเรื่องของบุคคลที่สาม ใต้สำรับ memories ความทรงจำ การระลึกถึงความหลัง โอ้ ชาวกรกฎผ่านอะไรมาหนักหนาสาหัสพอสมควรเลยนะคะ เป็นทัศนคติที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ดีกว่า ชีวิตที่ผ่านมาเหมือนเจอเรื่องราวซ้ำๆกันไปแบบนี้ วนลูปไป จนรู้สึกว่าคุณจะต้องกลับมารักตัวเองได้สักทีแล้ว เรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่ค่ะ ภาพรวมความรักในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวกรกฎจะเป็นไปในทิศทางใด ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ไพ่ใบแรกหนึ่งดาบ หนึ่งดาบความชัดเจนนะคะ การ move on คุณตัดใจแล้ว คุณเลือกที่จะกลับมาอยู่กับตัวเอง ชัดเจนค่ะนะคะ สิ่งที่มุ่งหวังใจคุณก็อาจจะรอให้คนเก่ากลับมาง้อนะคะ จิตใจของคุณอาจจะยังรู้สึกมีความคิดถึง ความคะนึงหาคนที่เดินหันหลังออกจากไปนะคะ การเดินทาง โอ้ ชาวกรกฎ ในเรื่องของการ move on เนี่ย หลักๆเลยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ ไพ่หกถ้วยคือสิ่งที่มุ่งหวัง ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของความคาดหวัง คนเก่าๆของคุณเขาอาจจะกำลังหวังให้คุณกลับไปหาเขา แต่ดูสิคะ ไพ่ต่างคนต่างไปนะ แปดถ้วย หกดาบ การเดินหันหลังออกจากไป การเดินทางออกไป เก้าเหรียญ คนที่เป็นอิสระในตอนนี้นะคะ The Empress อนาคตอันใกล้ค่ะ ในตอนนี้พลังงานของชาวกรกฎรักตัวเองมากๆ ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง แล้วก็เป็นความจริงด้วยนะคะ ตัวคุณนั้นเห็นถึงสิ่งที่มีอยู่ สิ่งดีๆ ที่คุณคู่ควร แปดเหรียญค่ะ หันมาโฟกัสในเรื่องของการทำงาน โอ้ ไพ่ Nine of Cups มีคนกำลังจะมาสารภาพรักกับคุณนะคะ ชาวกรกฎ สามไม้เท้า คนที่รอคอยการสื่อสาร และสี่ไม้เท้าค่ะ เป็นคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน มีเกณฑ์นะคะว่า คนเก่าๆ ที่เคยหันหลังไปจากคุณนะ มีเกณฑ์ว่าจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งค่ะ คนที่เคยจากไปกำลังจะกลับเข้ามา แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณใช้ชีวิตโสดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ นะ ตอนนี้เขากำลังคิดหาทางที่จะสื่อสารกับคุณ เขาตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณแล้วค่ะ The Empress พลังงานของคุณเป็นที่รัก เป็นสุดที่รัก เป็นคนที่มีความเพียบพร้อม ความ perfect ในตนเอง เรามาดูนะคะว่าไพ่แต่ละใบอยากจะสื่อสารอะไรเพิ่มเติมนะคะ ขยายดูไพ่สิบใบของเนื้อเรื่องทั้งหมด หนึ่งดาบอยากบอกอะไรคะ หนึ่งดาบ Queen of Swords อืม จริงๆเลย ชาวกรกฎคุณเข้มแข็งมากๆ พลังงานของคุณดีงามมากๆเลยนะคะ คุณหันหลังมาโฟกัสกับเรื่องการงานและความมั่นคงในชีวิต การตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเองแล้วก็ปิดใจไปเลย ชาวกรกฎ ความรักที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ควรที่จะไปโฟกัสกับเรื่องของความรัก แล้วดึงพลังงานกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณปิดใจปิดตาย เหมือนกับปิดประตูความสัมพันธ์ทุกๆอย่างเลยนะคะ มีการบล็อกการปิดกั้นกันไป แปดถ้วยอยากบอกอะไรคะ แปดถ้วย สถานการณ์ชาวกรกฎแน่นอนว่าเป็นเรื่องของคนรักเก่านะคะเนี่ย คนรักที่กำลังจะกลับมาหาคุณเป็นคนที่เคยเดินหันหลังให้กันและกันไป คุณยังเป็นสุดที่รักของเขา คนคนนี้ยังมั่นคงอยู่ที่คุณแล้วก็ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณ สิบดาบสิ้นสุดความเจ็บปวดแล้วนะคะ กรกฎนะ นี่ไง เดทและสิบดาบ คนเก่าๆ คนที่เคยเลิกลากันไป คนที่เคยหันหลังให้กันไปค่ะ นะคะ เขากำลังจะกลับมา หกถ้วยอยากบอกอะไร หกถ้วยนะคะ การขอความรักอีกครั้งหนึ่งจากชาวกรกฎและสิบถ้วย แต่คราวนี้ไม่ได้ขอเป็นคนรัก ไม่ได้ขอเป็นแฟน แต่ขอให้มาเป็นครอบครัวร่วมกันเลยนะ ในตอนนี้คนรักของคุณเขามีความเครียดมากๆ เหมือนเขาปล่อยสิ่งที่ดีหล่นหายไป ช่วงเวลาที่คุณเจ็บปวดนะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะยังไม่ได้คิดเท่าเทียมกันกับคุณ ยังไม่ได้เจ็บปวดเท่ากับที่คุณเจ็บ เพราะคุณสิบดาบนะคะ แต่พลังงานเก้าดาบเนี่ย มันเหมือนกับเจ็บแบบทรมานไม่มีที่สิ้นสุด เพราะสิบดาบคือจบแล้ว สิ้นสุดแล้วความเจ็บปวด กลายเป็นพลังงานของอีกฝั่งหนึ่งของชาวกรกฎนะคะ คนในความสัมพันธ์ของคุณนั้น เกิดความกังวลใจ มีความวิตกกังวลนอนไม่หลับคิดมากนะคะ พลังงานสะท้อนกลับ หกดาบอยากบอกอะไรค่ะหกดาบ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนไกลได้ด้วยนะคะนะคะ ถ้าไม่ไกลตัวก็ไกลใจ อยู่ไกลจังหวัดอำเภอเขตได้ทั้งนั้นนะ การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมา คนรักของคุณเนี่ย คนในความสัมพันธ์คนคนนี้เนี่ยนะคะ เขามองว่าการที่เขาหันหลังจากคุณไป เขาจะได้โอกาสไปเริ่มต้นใหม่ที่ดี แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นก้าวไม้เท้า กลายเป็นความรู้สึกเบื่อหน่าย กลายเป็นความรู้สึกที่เขาก็ไม่สามารถรักใครได้เหมือนกัน สร้างกำแพงปกป้องตัวเอง ไม่สามารถมีใครที่จะเข้ามาทลายกำแพงหัวใจเขาได้เลย มันเหมือนกับคนที่รู้สึกผิด รู้ตัวช้า สายไปหรือยัง มันสายไปหรือยังที่จะกลับมาง้อคุณ นะคะ นี่ไง ความสำนึกผิด ชีวิตของเขาในแต่ละวันที่ไม่มีคุณนั้นเป็นความเศร้าใจ เขาทุกข์ใจ เขารู้สึกสูญเสีย เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโง่ที่ไม่ยอมรับใจตัวเองตั้งแต่แรก เขาพลาดไปที่หันหลังจากคุณค่ะ ตอนนี้กลายเป็นพลังงานของเขา กลับเห็นคุณค่าของคุณขึ้นมา แล้วอยากจะจริงจังชัดเจน อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ในเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียวแล้ว ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วจากความสัมพันธ์นี้ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่หรือความสัมพันธ์เก่า ชาวกรกฎเข้มแข็งมากๆเลย เก้าเหรียญอยากบอกอะไรค่ะ เก้าเหรียญ Hermit ไพ่ของชาวกันลัคนาราศีกันอะไพ่ Death นี่เป็นไพ่ของชาวพิจิกนะคะ นะ มีสองราศีที่ขึ้นมาในตอนนี้นะคะ ที่ผ่านมาคุณใช้ความเงียบมาตลอด คุณไม่ได้เอะอะมะเทิง คุณไม่ได้โวยวาย คุณอยู่ในมุมของคุณนะ แล้วคนรักของคุณเขาก็ส่องคุณหนักมากๆเลยนะคะ ยิ่งห่างกันไป ยิ่งคุณไกลห่างจากเขาไป พลังงานของคุณถูกดึงกลับไป มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขานั้นอ้างว้างว่างเปล่า เมื่อไม่มีคุณเหมือนคนหลงทาง เขารู้สึกว่ายิ่งคุณไม่มีเขาอ่ะ พลังงานคุณทำไมมันเฉิดฉายเหลือเกิน ในวันที่เขาอยู่กับคุณเขาอาจจะมองไม่เห็นค่านะคะ มองไม่เห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่ แต่มนุษย์เราก็เป็นเช่นนี้ค่ะ นะ มนุษย์เราเนี่ยชอบเห็นสิ่งที่มีคุณค่าก็ต่อเมื่อเวลาที่หันมาเราไม่เจอแล้วอะค่ะ นะคะ คนคนนี้กลายเป็นพลังงานของคนที่สันโดษและเก็บตัว ในขณะที่คุณเป็นมาก่อนหน้านี้แล้ว จากการที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ อาการที่คุณเคยเป็น สะท้อนกลับไปที่เขาทั้งหมดเลยค่ะ เป็นพันเท่าทวีคูณ สี่ดาบ พลังงานของคุณหลับไปทั้งน้ำตา หลับไปทั้งความเงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ผ่านมาคุณผ่านมันมาได้ด้วยตัวเอง ความเจ็บทั้งหมดคุณดูแลเยียวยาตัวเองได้ ในขณะที่เขานะคะ อาจจะมีช่วงหนึ่งที่เงียบไป แล้วตอนที่คุณเป็นทุกข์นั้นเขานอนหลับสบายดี แต่ตอนที่พลังงานสวิตช์กันค่ะ สับกันเลย ยิ่งคุณเงียบหายไป ยิ่งคุณตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเองแล้วไม่กลับไปวิ่งตาม ไม่ไปง้อเขา ไม่ไปใส่ใจหรือทำอะไรที่ลดคุณค่าของตัวคุณ เขายิ่งเข้าใจว่าที่ผ่านมานั้น เขาได้รับความรักที่ดีงามจากคุณแค่ไหน คุณดูแลเขาดีทุกอย่างพลังงาน The Empress นะคะ ในช่วงวันเวลาหนึ่งที่เขานั้นมีกำแพงกับคุณ ที่เขาไม่ใส่ใจไม่สนใจใยดีความรู้สึกของคุณนะ มันอาจจะเป็นพลังงานของคุณคนเดียวที่ทุ่มเทเพื่อความสัมพันธ์หนักมากเลย รอคอยข้อความจากเขานี่สามไม้เท้าแปดเหรียญการสานความสัมพันธ์ แต่ดูสิ ทำไมทำอยู่คนเดียวล่ะนะคะนะ ตอนจะรักช่วยกันตัดสินใจ แต่ตอนทำไมตอนที่จะไปนะทำไมคิดคนเดียว กลายเป็นพลังงานของในช่วงหนึ่งที่เขาทิ้งคุณไว้กลางทาง แต่ในตอนนี้ทางที่คุณเดินไปนั้นมันเลยหน้าเขาไปแล้ว เขาหันหลังกลับมามองไม่เห็นคุณอีกแล้วค่ะ แล้วทีนี้นะคะ พลังงานเขารู้สึกเคว้งคว้าง เหมือนคนสังกตายนะคะ อยู่ไปวันๆไม่มีค่าไม่มีความหมาย เพราะไพ่เก้าเอ่อไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ขออภัย ไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นลักษณะเช่นนั้น คนที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตตัวเอง คนที่รู้สึกว่าเจอแต่ปัญหาไม่เว้นแต่ละวัน แล้วไม่ว่าจะหาอะไรมาทดแทนก็ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้เลย หกไม้เท้าค่ะ ชาวกรกฎ คุณได้ชัยชนะไป สุดท้ายแล้วหัวเราะที่หลังย่อมดังกว่า คุณอาจจะไม่ใช่หัวเราะด้วยซ้ำ แต่ถึงคุณจะหัวเราะคุณก็สามารถทำได้ เพราะที่ผ่านมาคุณเสียน้ำตามาเยอะแล้วนะคะ ไม่ฉลองก็ดีเท่าไหร่นะ วันที่คุณตัดใจได้นะคะ ในสถานการณ์นี้ชาวกรกฎ คุณเอาชนะใจตัวเองได้ ชนะอะไรไม่เท่าชนะใจตน ที่คุณเงียบไปไม่ได้หมายว่าคุณพ่ายแพ้ แต่คุณเงียบไปเพื่อเยียวยารักษาใจตัวเอง และเป็นพลังงานที่ powerful มากๆ คุณกลับมาอยู่ในจุดที่คู่ควร คือ The Empress ค่ะ คุณขึ้นบัลลังก์ของคุณแล้ว กลายเป็นคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณนี่แหละ ไร้วาสนา มีตาหามีแววไม่ The Empress อยากบอกอะไรชาวกรกฎค่ะ The Empress เนี่ยค่ะ การ take action Knight of Wands เขากำลังจะทำอะไรบางอย่างเพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูสิพลังงานเขาไม่ได้คู่ควรกับคุณเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย พลังงานเขาเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยได้ซ้ำไป เขาเย็นชากับคุณ เขาทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ทั้งๆที่ตัวคุณนะคะ ดูสิคะ คุณเป็นราชินีไม้เท้า ราชินีดาบ ราชินีเหรียญ และ The Empress พลังงานของคุณนั้น powerful มากๆ Justice ไพ่ของชาวตุล คุณตัดสินใจแล้วว่าจริงๆแล้วเขาต่างหากที่ไม่คู่ควรกับคุณ หากเขาจะรักคุณ เขาจะต้องให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ หากเขาอยากจะมีคุณในชีวิต เขาจะต้องทำให้คุณเห็น ต้องพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขาคู่ควรกับคุณจริงๆ แล้วนี่แหละค่ะ ถูกต้องแล้ว สิ่งที่คุณทำทั้งหมดนั้น มันทำให้คนคนนี้รู้สึกว่า ที่แท้แล้วเป็นตัวเขาเองต่างหากที่ไร้วาสนา สิบเหรียญ การลงเอยเป็นครอบครัวกัน เขาจะทุ่มเทเพื่อคุณคนคนนี้ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นการ take action อย่าง สุดความสามารถเลยนะคะ คนคนนี้เขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขาต้องการที่จะรักคุณจริงๆ สิบเหรียญ สิบถ้วย การลงเอยเป็นครอบครัว ไม่ใช่แค่คบหาไปวันๆแล้ว แต่เป็นการพูดคุยถึงเรื่องราวในอนาคตที่จะเกิดขึ้น แล้วมีไพ่สี่ไม้เท้าออกมาเป็นไพ่บทสรุป ชาวกรกฎ คุณกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องค่ะนะคะ ที่คุณเป็นแบบนี้ นะคะ คุณเข้มแข็งแล้วคุณก็เก่งมากๆเลยนะ แปดเหรียญอยากบอกอะไรค่ะ เจ็ดถ้วย ขอให้คุณตั้งหน้าตั้งตานะคะ ใช้ชีวิตในหนทางนี้เพื่อสานฝันของคุณ การทำงานหนักของคุณกำลังส่งผลสำเร็จในชีวิตคุณค่ะ ทุกๆความฝันที่คุณต้องการ ที่ที่คุณอยากไป อาหารที่คุณอยากทาน ที่ที่คุณอยากอยู่ คุณจะได้มาทุกอย่าง ด้วยการลงมือลงแรงทำแบบนี้นะคะ เนี่ย ในตอนนี้ชาวกรกฎ โฟกัสในเรื่องของการทำงานมากๆ การเก็บเงิน แล้วคุณอยากฝันทำอะไร คุณอยากจะไปเติมสวยเติมหล่อ คุณอยากจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณทำมันได้เลย ด้วยมือของคุณเองเลยค่ะ นะคะ สองไม้เท้า รอคอยการเดินทาง หรือถ้าคุณอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวทางไกล เก็บเงินเพื่อไปท่องโลกไปผจญภัย คุณจะทำได้ เนี่ย The Star เห็นไหมคะ สมหวังแน่นอนนะคะ ไพ่ The Star เป็นไพ่ของชาวกุมนะ คุณจะได้สมหวังค่ะ คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ หากคุณมีคนรักอยู่ไกลกันนะคะ ด้วยมีไพ่ของการเดินทางนะ หกดาบ แล้วก็สองไม้เท้านะคะ คนคนนี้กำลังเฝ้ารอตั้งหน้าตั้งตาที่จะเดินทางกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ Nine of Cups อยากบอกอะไรชาวกรกฎ The Emperor แล้วนี่ไง พลังงานเขาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพลังงานที่เท่าเทียมกัน มีศีลเสมอกัน แต่ก่อนหน้านี้เขามั่นใจในตัวเองมากเกินไปหน่อยนะคะ ไพ่ The Emperor เนี่ยเป็นคนที่มีทิฐิแรงกล้า มีพลังงานของ Divine Masculine สูงมากจนบางครั้งบางทีเนี่ย จักรวาลทำให้เขาสูญเสียคุณไปเพื่อให้เขารู้ว่ามันไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ใครก็ได้ ที่จะมอบความรักให้เขาให้เขารู้สึกถึงการเป็นครอบครัวความสัมพันธ์ที่หนักแน่นแบบนี้ เป็นพลังงาน Divine Counterpart เป็นคู่ทางจิตวิญญาณ แต่พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวกรกฎ คุณลองไปดู birth chart คุณนะ คุณน่าจะมีดวงชะตาที่ปัตตนิไปอยู่มรณะน่ะ ต้องเป็นคนที่เคยเลิกกันไปก่อนนะคะ อืม ครั้งหนึ่ง จึงจะได้วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นความรักที่มั่นคงไปตลอดเลยนะคะ แบบนั้น Strength ไพ่ของชาวสิงห์ค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ เป็นคนเป็นพ่อม่ายก็ได้นะ Emperor แล้วก็ Death เนี่ยนะ เคยเลิกกันไป หรือถ้าไม่เลิกกับคุณก็เคยมีเหตุการณ์ที่เลิกมาก่อนในอดีตเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาเลิกกับคุณอีกด้วย หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้ให้สถานะอะไรกับคุณ แล้วตอนนี้เงียบๆนิ่งๆกันไป สุดท้ายแล้วคนคนนี้จะกลับคืนมาในชีวิตของคุณนะคะ นะ ไพ่บอกสถานการณ์โดยรวมนะคะ ชาวกรกฎนะ ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวว่าเป็นคุณหรือเปล่า ใช่คุณไหมคุณกับเขา คนนี้จะได้ลงเอยกันอย่างไร แนะนำโดยดวงส่วนตัวนะคะ จะเจาะลึกได้มากกว่านะ ไพ่ The Strength ค่ะ Strength เนี่ยเขาจะยอมคุณหลังจากนี้ Emperor คนเนี้ยคนที่เคยไม่ง้อไม่แคร์ไม่สนใจ ignore ใส่คุณนะคะ หลังจากนี้ไปพลังงานอัศวินถ้วยกับ Strength เขาจะยอมคุณเพราะเขาตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณแล้วคุณไม่มีเขาคุณไม่เป็นไรเลยก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกกลัวความสูญเสียแต่กลายเป็นว่าคนที่ไม่เคยกลัวอย่างเขาเนี่ยเมื่อสูญเสียไปจริงๆแล้ว ช็อกเลยผวาเลยค่ะนะคะ หลังจากนี้ไปเขาจะยอมคุณราชสีห์ตัวนี้ยอมคุกเข่าให้กับคุณแล้วชาวกรกฎ King of Cup นี่ไงพลังงานกลายเป็นพ่อหมีตะมุตะมินะคะราชาถ้วย เขารักคุณหมดใจ เพิ่งรู้หัวใจตัวเองวันที่คุณไม่อยู่ ตั้งแต่วันที่คุณไม่อยู่ตัวเขานั้นไม่มีอะไรที่สมดุลเลยในชีวิตนะคะ มันเอียงกระเทเล่มันเกิดความเครียดมันคิดมากสับสนรู้สึกกุ้มใจกังวลใจกังวลใจไปหมดนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบายว่าทำไมคนคนนี้ที่ไม่เคยยอมใครมาก่อน คนที่มั่นใจในตัวเองซะเหลือเกินกลับกลายเป็นว่า สูญเสียคุณไปแล้วชีวิตมันเปลี่ยนไปชีวิตทำไมถึงได้ รู้สึกมันไม่สมดุลน่ะมันขาดอะไรไปรู้สึกอ้างว้างว่างเปล่าค่ะนะคะ นี่แหละเป็นเหตุการณ์ที่จำเป็นจะต้องเกิดจักรวาลทำให้เกิดเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าอะไรที่เขาควรจะรักษาไว้นะคะ เขาจะยิ่งกลับมาเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นกว่าเดิมนี่แหละค่ะนะคะ สามไม้เท้าอยากบอกอะไรในตอนนี้เขามีอะไรอยากจะพูดคุยกับคุณด้วยนะคะเนี่ยเขารู้นะว่าที่ผ่านมาเขาเห็นแก่ตัวเอาเปรียบคุณในความสัมพันธ์คุณอาจจะทำดีให้เขามาตลอดในขณะที่เขานั้นอาจจะชอบเล่นกลนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับคนที่มีกลยุทธ์นะคะเล่นเกมในความสัมพันธ์เนี่ยแบบนี้ Magician นะคะเอาเปรียบคุณทุกๆทางเลยแต่คุณก็ยังใจดีแล้วก็ยังอยู่เคียงข้างเขาเสมอมาจนวันนึงที่คุณทนไม่ไหวน่ะนะคะนี่พลังงานเป็นคู่กันเห็นไหม เพราะคุณใจดีคนคนนี้เขารู้เลยนะคะว่าการที่คุณใจดีกับเขาแบบนี้มันไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนใจดีแบบนี้กับทุกคนนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเขาอยากจะกลับมาในชีวิตคุณเขาจะต้องเป็นพลังงานที่เท่าเทียมกับคุณเพราะว่าเมื่อคุณไม่รักคุณก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันคุณก็บล็อกคุณก็เลิกคุณก็เงียบคุณก็นิ่งคุณก็อยู่เฉยๆของคุณไป เขารู้เลยค่ะว่าเขาพลาดแล้ว เขาจะพลาด The Empress กับ Queen of Cup ไปได้ยังไงแล้วราชินีเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาครบทุกราชินีแล้วพลังงานคุณเต็มที่มากๆแล้วชาวกรกฎ คุณคู่ควรกับสิ่งดีงามทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ในจักรวาลนี้อะไรที่คู่ควรกับคุณอะ อะไรที่สมเหตุสมผลกับดวงชะตาคุณมันสมควรเป็นของคุณทุกอย่างแล้วอะค่ะ สิบเหรียญสิบถ้วยสี่ไม้เท้า คนคนนี้นะ หลังจากนี้ไปนะคะอะไรที่เขาหามาให้คุณได้เขาจะทุ่มเทเอาใจใส่คุณทุกอย่างนะคะ เขาจะดูแลคุณเปรียบเหมือนกับราชินีของเขาเลยค่ะ เพราะคุณใจดีคนใจดีดึงดูดคนที่ใจดีในเมื่อตอนนั้นเขาพลังงานเขาไม่ถึงคุณจักรวาลก็เหวี่ยงเขาออกไปแล้วดูซิจะหาทางกลับมายังไง นะ อยากจะไปไม่ว่าแต่ถ้าจะกลับมาก็ไปต่อคิวประมาณนั้นนะคะแต่ดูแล้วนะชาวกรกฎคุณก็ยังคงความโสดไว้รอเขานั่นแหละแถมปิดกั้นหัวใจตัวเองอีกด้วยนะคะ สี่ไม้เท้าอยากบอกอะไรคะสี่ไม้เท้าอ่าเด็กถือดาบการตามส่องเขาจะดื้อดึง เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปนะคะ หลังจากนี้ใช่เขาทำอะไรสิบไม้เท้า มากับเด็กถือดาบ เขาจะดื้อดึง เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณ จะให้เขาคลานเข่าให้เขาคุกเข่า ให้ถือบายศรีมาอ้อนวอนคุณเขาก็จะยอมนี่ คนดื้อๆเลยนะนี่นะ การที่จะดื้อดึงไม่ยอมสูญเสียความรักไป คนคนนี้ถ้าคุณปฏิเสธเขานะคะ ทางเดียวที่เขาจะผูกมัดคุณได้คือสี่ไม้เท้าการขอแต่งงาน เขาจะทำทุกอย่างให้คุณเห็นว่าเขาจริงจังกับคุณค่ะ และ King of Swords เห็นไหมพลังงานเป็นคู่กันค่ะนะคะ King of Swords Queen of Swords King of Cup Queen of Cup นะคะ เป็นพลังงานของคนที่จะ take action ในความสัมพันธ์ และเขาจะชัดเจนมากๆ หลังจากนี้ไปจะไม่มีการเพิกเฉยใส่คุณอีกต่อไปนะคะ ใต้สำรับสามดาบนี่แหละ คนที่เอาดาบเสียบใจคุณนี่แหละค่ะกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นไหม ในตอนนี้คุณถูกปลดปล่อยแล้วนะคะ ถูกปลดปล่อยจากวิบากกรรมต่างๆนะ หากเป็นความรักที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ต่างคนต่างเป็นอิสระต่อกัน ยังไม่มีความชัดเจนใดๆ หรือมีในเรื่องของกรณี คนที่มีบุคคลอื่นๆ เข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วค่ะ เขาจะกลับมาหาคุณนะ สามดาบกับ The Lover เนี่ย ยังไงก็อ่านเป็นในเรื่องของคนที่พยายามจะเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์คุณ แต่อยู่ใต้สำรับ นั่นแปลว่าอะไร มันจบแล้ว เป็นอิสระแล้ว เขาทั้งคู่ไม่ได้มีความผูกพันอะไรกันแล้ว อันนี้อ่านในเรื่องของกรณีที่บุคคลอื่นๆเข้ามาแทรกแซงและทำให้คุณต้องเลิกกันไปนะคะ ไม่ได้สำคัญอะไรอีกต่อไปแล้ว เขาเป็นอิสระแล้วค่ะ และสองเหรียญการวนกลับเห็นไหมคะ เป็น infinity เลย ชาวกรกฎคนที่คุณรอคอยอยู่นั่นแหละนะ เขากำลังจะกลับมาหาคุณค่ะ และกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เรามาดูไพ่ Moon Oracle ค่ะ ไพ่ Moon Oracle อยากบอกอะไรกับชาวกรกฎ ยังไม่มีกำหนดอะไรที่ชัดเจน นี่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ที่ไม่ชัดเจนก็ยังมีนะคะ และจงกล้าและเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ นั่งสมาธิและไตร่ตรอง ใต้สำรับค่ะ ใช้เวลาในการหายใจออก หรือการทำสมาธินิ่งๆไว้ คนที่นิ่งๆที่ผ่านมาจะได้เป็นผู้ชนะนะคะ อันเนี้ยเล่าให้ฟังเลย ชาวกรกฎที่นิ่งๆนั่นแหละ คุณจะได้ชัยชนะค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีของคนที่มีความดื้อดึงหรือดื้อรั้นนะคะ มีปากมีเสียงอะไร นั่นจะยิ่งเป็นพลังงานที่ห่างออกไปนะคะ เพราะว่าพลังงานที่ใต้ไพ่ขึ้นมาเนี่ย มีในเรื่องของบุคคลที่สามบุคคลอื่นๆด้วย แล้วไพ่ที่เราเปิดขยายมาตั้งแต่แรกก็มีในเรื่องของ third party นะคะ อืม มีในเรื่องนี้ด้วย ถ้าเป็นพลังงานของคนที่มาที่หลังเนี่ย คุณจะยังไม่ได้สถานะอะไรนะคะ กับเขานะ เป็นพลังงานนี้นะคะ มีด้วยนะ ก็จะเหมือนกับคบไปแบบลอยๆแบบนั้น เพราะตัวจริงเขามีอยู่นะคะ เรามาดูไพ่ Angel ค่ะ Angel อยากบอกอะไรกับชาวกรกฎ คำแนะนำจาก Angel ถึงคุณ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญ พูดด้วยความรักและความจริงนะคะ ความซื่อสัตย์น่ะสำคัญอยู่แล้วเนาะในความรักใช่ไหมคะ มีความอดทน รัก เขาบอกว่าความรักคือความอดทนและใจดีเสมอ เนี่ย คนที่ใจดีเสมอ คนที่นิ่งเงียบ ไม่กระตกกระตาก คนที่มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่ นี่แหละค่ะ ที่กำลังจะได้รับชัยชนะไป คุณจะต้องเป็นพลังงานของคนที่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง แล้วไม่ไปวิ่งตามใครนะนะคะ โรแมนติก มอบความเอาใจใส่ให้กับคนที่คุณรัก ใต้สำรับค่ะ ชื่นชมช่วงเวลานี้ ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือโอกาสในการเติบโตและค้นพบความรักนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎนะ คุณผ่านเรื่องราวอะไรมาได้ ในชีวิตหลายๆอย่าง จนถึงวันนี้บางทีอาจจะดูผ่านไปได้ยาก ช่วงวันเวลาที่คุณเจ็บช้ำ อาจจะไม่มีใครอยู่เคียงข้างคุณ แต่หลังจากนี้โชคชะตาเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เรื่องระยะเวลาเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ที่คุณจะได้คืนดีกัน หรือว่า อีกแค่ไหนจะไปถึงจุดจบ ก็ จะขอ เปิดเจาะลึกในไพ่ ดวงส่วนตัวน่ะนะคะ ต้องเป็นแบบนั้น ต้องเปิดหลายสำรับเลยถึงจะเจาะลึกให้ได้ เพราะว่านี่เป็นสถานการณ์ในเดือนนี้เท่านั้นของชาวกรกฎนะคะ แล้วก็มีกรกฎที่เป็นตัวจริง แล้วก็กรกฎที่เป็นมือที่สาม ดังนั้นจึงจะอ่านเจาะให้ใคร หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไปเลยไม่ได้นะคะนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้คุณสับสน แต่ที่รู้ๆแหละพลังงานมือที่สามเนี่ยอยู่ใต้สำรับแปลว่าไม่ได้มีความสำคัญอะไรอะนะคะ ในคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะนะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ค่ะ พลังงานที่ขึ้นมา ความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็อาจจะมีการที่จะต้อง ยืดเยื้อ เพราะว่า ความสัมพันธ์นี้เนี่ยคงไม่ได้จบภายในเดือนนี้เดือนเดียว แล้วก็อาจจะไม่ได้สมหวังภายในเดือนนี้นะคะนะคะ ด้วยความที่เป็นคลิป โดยรวมนะคะ เป็นคลิปภาพรวมนะคะ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ หรือถ้าใครอยากรู้เลย อยากจะเข้าใจเลย อยากจะทราบเลย ก็แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าอยากดูก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ รับคำทำนายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณจะได้เป็นคลิปเปิดไพ่สดแบบนี้เลย เป็นพลังงานของคุณ แล้วก็คนที่คุณรักนะคะ จะอ่านได้ทั้งสามพลังงานนั่นแหละ ที่มีในเรื่องนี้เข้ามา ไพ่จะบอกทั้งหมดเลยนะคะ สื่อสารเจาะลึกกันไปเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ